นี่คือ ZUGU เคส iPad จบแต่จึ้งครบทุกการใช้งาน เป็นเคส iPad ที่ดีไซน์มาแบบน้อยแต่มาก จบแต่จึ้งตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้งาน ผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทนต่อการใช้งานไปยาวๆ เคส ZUGU ที่ถูกดีไซน์มาครอบคลุมทุกด้านทุกมุมของ iPad ป้องกันการกระแทกและการขูดขีดที่จอ กันตกกระแทกที่ความสูง 1.5 เมตร มีขาตั้งรองรับหลายระดับเป็นเคสแบบ die-hard เคสอึดล้มยาก และด้วยขาตั้งที่ปรับระดับได้มากถึง 10 ระดับ ไม่ว่าจะนั่งเล่นเกม จะนอนดูหนัง จะยืน จะเขย่ง จะหันหลัง จะกระโดด ก็รองรับทั้งหมด แถมยังแข็งแรงไม่ย้วย เคส ZUGU มีแม่เหล็กคุณภาพสูง สามารถติดได้ทุกที่เท่าที่แม่เหล็กจะไปติดได้ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ชั้นวางของ เก้าอี้ เสาป้ายจราจร รั้วคนข้างบ้าน ส่วนใครที่สนใจและยังไม่แน่ใจว่า iPad ของเราจะใช้ได้ไหม มีสีอะไรบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูเคส iPad ZUGU ได้ที่ 425 degree ทั้งออนไลน์และหน้าร้านทุกสาขา